เซรั่มลงมาตัวใหม่จากแบรนด์ EVE นั่นเองนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะมีลักษณะแบบเข้มข้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
เกลี่ยง่ายเหมือนเดิมค่ะ ซึมไว นุ่มลื่น
ยังตรงไปบำรุงล้ำลึกถึงเซลล์ผิวชั้นในนะคะ ให้กลับมาสว่างกระจ่างใส เซลล์ผิวที่ตายแล้วก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
เป็นตัวช่วยที่ไปเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับใบหน้าของเรานะคะ เพราะเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยสามารถซึมลงเข้าไปในลึกถึงใต้ชั้นผิวเราได้เลย
ใช้แล้วรู้สึกผิวหน้าอิ่มฟูนะคะ แล้วก็มีความกระชับเต่งตึงด้วยนะคะ
มันดีมากๆค่ะ เพราะว่ามันทำให้ผิวเอเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญรอยสิวตรงนี้ค่ะ ที่เอเป็นนะคะ มันจางลงเร็วมากๆค่ะ
ช่วยในเรื่องของริ้วรอยผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็จะทำให้ผิวหน้าที่คนอายุเยอะๆเนี่ยดูแล้วแก่กว่าวัย ก็ดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้น
ราคาเท่าเดิมแต่เพิ่มปริมาณถึง 50% แล้วก็เพิ่มสารสกัดอีก 9 ตัวเน้นๆนะคะ ไม่ดีอีฟไม่ทำแน่นอน